แนวทางหวยลาวงวดวันที่ 8 มิถุนายน 2563 ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รวมสาระ Channel หาข่าวสารเกี่ยวกับหวยมาฝากมาแชร์ด้วยนะครับ เรามาดูเลขเด่นกันครับ มี 7 แล้วก็ 4 ครับ แล้วก็เลขรองเลข 2 แล้วก็ชุดเลข 2 ตัว 7 4 4 2 2 7 4 8 1 6 3 7 5 1 แล้วก็ 86 ครับ แนวทาง 3 ชุดครับพี่น้องครับก็คือเลข 3 ตัว แล้วก็มี 7 4 2 1 2 3 5 4 8 4 6 1 3 4 7 7 6 3 แล้วก็มีเลขชุด 4 ตัวครับ มี 4 7 3 4 แล้วก็ 1 6 8 5 7 6 3 2 5 8 4 3 แล้วก็ 1258 ครับ เลขดีฝั่งลาวครับพี่น้องครับ เรามาดูผลหวยลาวย้อนหลังกันครับ เลข 5 ตัวออก 1617 เลข 3 ตัวออก 617 เลข 2 ตัวล่างออก 16 ครับสำหรับงวดวันที่ 4 มิถุนายนครับ